เดี๋ยวไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโครงการบ้านเพื่อคนไทยหลังกระแสแรงแบบฉุดไม่อยู่ครับ ช่วงนี้คุณพยัคฆ์น้อยอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยสรุปว่านายกอิงไปเปิดโครงการบ้านเพื่อคนไทยไอ้ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาแห่ไปชมบ้านกันเต็มเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอให้น้องสตางค์สรุปภาพรวมก่อนละกันว่านายกไปเปิดวันศุกร์ใช่ไหม
ค่ะ
เออปัจจุบันเนี้ยมีคนผ่านเกณฑ์ไปแล้วกี่คน
จากข้อมูลวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ ก็มีผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นของธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ จำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ราย ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีประชาชนเดินทางมาชมห้องตัวอย่าง ทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็คอนโดมิเนียมประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบแปด คนค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ ก็มีทำเลที่คนลงทะเบียนมากที่สุดค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่กมสิบเอ็ด วิภาวดี พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ธนบุรีค่ะ แล้วก็พื้นที่เชียงราก จังหวัดปทุมธานีค่ะ
คุณพยัคฆ์น้อยครับไอ้โครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยคนสนใจส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากว่าราคาประเมินมันต่ำกว่าราคาจริงแล้วก็ผ่อนถูกอยู่ยาวเนี่ยมันไอ้ประเด็นเนี้ยมันสะท้อนภาพใหญ่ว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับปัจจุบันครับ
ก็ ผมว่าเงื่อนไขเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยนะไอ้เรื่องบ้านเนี่ยนะครับผมว่าเงื่อนไขเนี่ยจูงใจมากกว่า
ครับ
นะครับเงื่อนไขจูงใจผ่อน อะไรละ สี่พัน บาทถูกไหม นะครับผ่อนยาวๆสามถึงสี่สิบปีนะครับธกสปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำ สองจุดห้า นะครับแล้วก็ทำเล ทำเลนะครับ
ครับ
แล้วก็บ้านตัวอย่างเนี่ยนะครับเห็นเขาว่าเขาแถมอะไรเยอะเนี่ยนะครับแถมสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ย ถามว่าคนไทยไม่มี ยังไม่ ไม่มีบ้านอีกเยอะไหมก็น่าจะเยอะนะนะครับเห็นก็บอกว่าคนไทยมีเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดล้านกว่าครัวเรือนนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง ล้านครัวเรือนนะครับแล้วเขาบอกว่ามีถึงประมาณสัก ห้าล้านเกือบหกล้านครัวเรือนเนี่ยที่ยังไม่มีบ้าน นะครับอันนี้อันนี้เขาสำรวจเมื่อ ปีที่แล้วนะครับประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยนะครับว่า เกือบหกล้านครัวเรือนเนี่ยยังไม่บ้านไม่มีบ้านนะครับแต่ผมมองอย่างนี้ครับสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับอย่างน้องสตางค์เนี่ยนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องการชีวิตเนี่ย ผมว่าไม่เหมือนคนรุ่นเก่านะครับไม่เหมือนคนรุ่นเราๆแล้วล่ะเพราะว่าเขาต้องการหนึ่งคือความเป็นอิสระส่วนตัวสูง นะครับมีความเป็นอิสระส่วนตัวสูงแล้วเขาเนี่ยนะครับไม่อยากมีภาระนะครับไม่อยากมีภาระคืออะไรรู้ไหมมีบ้านหลังใหญ่ๆ นะครับหลายคนเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยเขามีบ้านอยู่แล้วนะ
ครับ
นะครับอาจจะเป็นบ้านพ่อแม่ถูกไหมอาจจะเป็นบ้านพ่อแม่หรือบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่คือคือสิทธิ์ต่อไปเนี่ยมันเป็นบ้านของเขาอยู่แล้วล่ะ นะครับ แต่บ้านหลังใหญ่ไปเนี่ยเขาไม่อยากได้เขาไม่อยากอยู่นะครับเขาอยากอยู่บ้านหลังเล็กๆลงมาหน่อยดูแลง่ายอย่างเนี้ยอาคารชุดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับห้าสิบตารางเมตรหรือว่าสามสิบตารางเมตรเนี่ยนะครับเขาอยากอยู่กันแบบนี้ชีวิตเขาแบบนี้อยากจะอยู่แบบนี้นะครับไม่ต้องมีภาระอะไรใหญ่โตบ้านหลังใหญ่ เช็ดถูไม่ไหวนะครับต้องต้องมี คนงานต้องมีแม่บ้านอะไรแบบนี้นะครับก็เนี่ยแหละเป็นวิถีชีวิตของของคนรุ่นใหม่นะครับที่เขาอยากได้บ้านแบบนี้ด้วยนะครับประกอบกับที่เราว่าเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยก็ยังไม่มีบ้านจะสักเกือบเกือบ เกือบหกล้านครัวเรือนนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่า เข้ามาเนี่ยถูกจุดนะครับเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยมันผ่อนยาวๆนะครับสาม สามสิบถึงสี่สิบปีนะครับแล้วก็ผ่อนไม่ไม่ได้แพงด้วยนะครับไม่มีดาวนะครับผ่อนกันประมาณสัก สี่พัน บาทเนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวนะครับถ้าผมไม่มีบ้านเนี่ยนะถ้าผมไม่มีบ้านเนี่ยผมก็ก็น่าจะสนใจนะก็ก็อาจจะต้องลองจองกันบ้างแหละครับในหลายทำเลซึ่งผมก็ว่ามันดีอย่างเช่นกมสิบเอ็ดเนี่ยที่เขาจองกันเยอะๆเนี่ยหรือแม้แต่เชียงรากเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ไกลหรอกนะครับคือต่อไปเนี่ยไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือรถไฟฟ้าสีแดงเนี่ยมันผ่านหมดแล้วแถวเนี้ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะแล้วอะไรอ่ะได้สิทธิ์ในการอยู่อาศัยไปเก้าสิบเก้าปี นะครับผมว่า มีลูกเนี่ยลูกโตเป็นหนุ่มแล้วอะพูดตรงๆนะครับ
ครับ
ลูกลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วล่ะนะครับได้สิทธิ์สิทธิ์เช่าอยู่อาศัยเก้าสิบเก้าปีเนี่ยนะครับผมว่าสมมุติถ้าเฉลี่ยลูกค้าที่จองเนี่ยอายุประมาณสักยี่สิบห้านะ สมมุตินะอายุยี่สิบห้าเนี่ย คุณอยู่ไปได้อีกเจ็ดสิบสี่ปีอะ
อืม
นะครับก็ถือว่านานถ้ามีลูกก็อย่างที่ผมบอกอะหนุ่มสาวแล้วเขาปีกกล้าขาแข็งแล้วนะครับผมว่าก็เงื่อนไขเนี่ยมันน่าสนใจนะครับก็ ก็เลยจองกันเยอะแล้วก็จริงๆเนี่ยสี่ทำเลอย่างที่ทราบเนี่ย น่าจะประมาณสักเท่าไหร่ สี่พัน หน่วยเอง นะครับมันก็ไม่เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับสี่ทำเลเนี่ยประมาณสัก สี่พัน กว่าหน่วย มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าต่อต่อไปเนี่ยพอเขาเห็น คนไทยสนใจมากขนาดนี้ผมว่าเขาคงจะเร่งทำทำเลที่มันน่าสนใจขึ้นนะครับ
ครับคุณพยัคฆ์น้อยอย่างนี้เอ่อไอ้เงื่อนไขของโครงการเนี้ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือหนึ่งคนไม่มีบ้าน สอง first jobber คือว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆแต่ว่า ด้วยความที่เราต้องไปดูเงื่อนไขของธอสนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนสนใจเยอะแต่ว่าตอนเนี้ยผ่านคุณสมบัติแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันคนเท่านั้นอย่างอย่างนี้อย่าง
เก้าพัน
first jobber ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี่มันก็คือว่าจะจะไม่ได้สิทธิ์ในการเอ่อ มามาผ่อนบ้านใช่ไหมครับ
ครับถูกครับ เจ็ดหมื่นนี่ก็ถือว่าเยอะนะนะครับกับ
ครับ
ที่เขาทำเนี่ยมันไม่กี่พันหน่วยเองนะครับก็ เจ็ดหมื่น ก็ถือว่ายังมีตัวเลขที่ที่ผ่านเกณฑ์ของธกสอยู่เยอะนะครับผมว่าเป้าหมายจริงๆอย่างที่บอกกันรัฐบาลเนี่ยนะครับไอโครงการแบบนี้เขาตั้งใจจริงๆเท่าที่ผมทราบนะเขาประมาณสักแสนหน่วย นะครับก็แสนหน่วย ก็แล้วถ้าเศรษฐกิจดีนะผมว่าถ้า จี ดี พี มันไป สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันมันจะดีกว่านี้นะครับมันจะดีกว่านี้คนที่มันมี จบมาแล้วมีงานทำนะครับแล้วก็เงินเดือนเนี่ยขึ้นทุกปี ไม่ต้องมากละปีสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่ามันจะมีมันจะมีแรงซื้อมากกว่านี้นะ มันจะมีแรงเหวี่ยงมากกว่า สองสาม วันที่เขาจองกันเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเราก็ทราบเนี่ยนี่นี่ขนาดเศรษฐกิจไม่ดีนะนะครับก็คนยังถือว่าจองกันเยอะนะครับแล้วเนี่ยต้องจับ จับสลากกันกี่รอบละ เจ็ดหมื่น คุณสมบัติผ่าน เจ็ดหมื่น กว่ารายเนี่ย นะครับต้องจับสลากกันกี่รอบต้องดูกันยังไงล่ะเนี่ยคุณจึงจะให้ได้กันทุกคนเนี่ยนะครับอย่างไอ้เนี่ยกมสิบเอ็ดเนี่ยเกินกันเยอะเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยคนมันอยากได้ทำเลตรงเนี้ยนะครับผมว่าถ้าเศรษฐกิจดีๆเนี่ยผมว่า คนจะจองเยอะกว่านี้อีกนะครับเศรษฐกิจดีๆ จี ดี พี สัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คนมีรายได้เพิ่มขึ้นมีมีเงินเดือน ดีขึ้นนะครับที่ผ่านมาเราก็ทราบเนี่ยเงินเดือน หน่วยงานเอกชนเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ย เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะครับก็ผมว่าถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นเนี่ยตรงนี้คนจะสนใจมากขึ้นนะครับเพราะเงื่อนไขเรื่องราคาเรื่องดอกเบี้ยเรื่องการผ่อนชำระเรื่องทำเลนะครับทำเลอย่างที่ผมบอกเนี่ย เขาเอาที่การรถไฟมาทำเนี่ยมันทำเลมันเกาะติดแนวแนวรถไฟ สายหลักรถไฟเดิม บวกกับรถไฟความเร็วสูงรถไฟ สีแดงเข้าไปอีกเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจครับผม
ครับ เดี๋ยวต้องถามน้องสตางค์หน่อย เห็นว่าเพื่อนๆของน้องสตางค์ก็ไปจองคอนโดที่บางซื่อกมสิบเอ็ดทำไมถึงเลือกตรงนั้นครับ
ค่ะ หลายคนนะคะก็บอกว่าทำเลบางซื่อเนี่ยกมสิบเอ็ดมันอยู่ใกล้กับสถานีกรุงเทพอภิวัตรเพราะฉะนั้นการเดินทางไม่ว่าจะเข้าเมืองหรือว่าออกเมืองไปทางเส้นดอนเมืองเส้นรังสิตเนี่ยก็สะดวกสบายค่ะ
เออมันเดินทางง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณพยัคฆ์น้อยอย่างนี้ คือวันก่อนเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเขาไปคุยบนเวทีที่นครพนมกับหนองคายว่าไอ้เรื่องโครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยเขาจะทยอยสร้างไปเรื่อยๆ เป้าแม็กของเขาเนี่ยคือหนึ่งล้านยูนิตคราวนี้หลายคนฟังเขากังวลว่า ไอ้บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยโครงการเรือธงของรัฐบาลเนี่ยมันจะกระทบกับตลาดอสังหาหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะเราก็มีตลาดคอนโดใช่ไหมตลาดบ้านชานมงชานเมืองอะไรคุณพยัคฆ์น้อยในมุมมองนี้มองว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีส่วนบ้างครับอาจจะมีส่วนบ้างแต่ผมมองว่าเป็นเป็นเป็นคนละตลาดกันนะครับเป็นคนละตลาดเป็นคนละทำเลกันนะครับอย่างที่เราทราบเนี่ยอย่างที่เนี่ยก็มีเงื่อนไข อ่าอยู่อาศัยได้เท่าไหร่อ่ะ เก สิบเก้า ปีนะครับมันเงื่อนไขมันต่างกันตรงเนี้ยเข้าที่รถไฟมาทำโดยบริษัทลูกของการรถไฟซึ่งก็คือบริษัท เอส อาร์ ที ไอ เอส เอ อะไรตรงกะต่างๆเนี่ยเขาจะเอาที่การรถไฟเนี่ยมาพัฒนาเพิ่มมูลค่านะครับที่รกร้างว่างเปล่าอะไรตรงไม่ได้ทำประโยชน์อะไรต่างๆนานาเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยที่น้องสตางค์พูดเนี่ยไอ้ตรงกมสิบเอ็ดตรงเนี้ย คนภาพนึกภาพไม่ออกไม่อยู่ตรงไหนอ๋อหลังนี่ปตทเนี่ย หลังปตทหลังตึกเอ็นโกออกมาเนี่ยแล้วก็ถนนที่เราวิ่งไปไอ้ หมอชิดสองเนี่ย นะครับตรงเนี้ยมันเป็นที่รกร้างว่างเปล่ามันก็อาจจะมีที่ของไอ้อะไรอะบ้านพักสวัสดิการรถไฟหน่วยพนักงานเจ้าหน้าที่รถไฟอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเห็นบอกว่ามีที่สี่สิบห้าไร่นะตรงเนี้ย ไม่ไม่เล็กนะแล้วก็เฉือนเฉือนมาทำเนี่ยโครงการเนี่ยประมาณสักห้าไร่
ครับ
นะครับเฉือนมาทำโครงการห้าไร่นะครับแล้วราคามันได้ขนาดนี้ผมก็ว่ามันเป็นแรงจูงใจนะครับบางทีคนที่คิดจะซื้อบ้านเนี่ยนะครับโอ้ไปมองไปมองไอ้โครงการของเอกชนเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆมันซื้อไม่ไหวอะนะครับทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินดาวนะคนเพิ่งทำงานเนี่ยมันไม่มีเงินไปวางดาวถูกไหม
ครับ
มันก็มันก็ต้องอย่างเงี้ยผ่อนโดยไม่มีดาวก็คือผ่อนเดือนละ สี่พัน สี่พัน ไป ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับผมว่าอ่ามันอาจจะมีกระทบบ้างบางส่วนนะครับเมื่อผมเล่านิดกันละกันเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดต่อถึงคุณโสพลพรโชคชัยเนี่ย
ครับ
ดร.โสพลพรโชคชัยเนี่ยไอ้ประธานศูนย์ประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ Agency for Real Estate เนี่ยแกศึกษาวิจัยข้อมูลตลาดอสังหาในประเทศไทยนะครับและแกก็ส่งข้อมูลอสังหาอะไรความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆมาให้ผมตลอดนะครับ ช่วงปีใหม่เนี่ย แกก็ส่งมาให้ผมนะครับแกบอกว่าตอนนี้นะครับมีบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์คอนโดห้องชุดอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ของภาคเอกชนเนี่ยรอการขายนะครับก็คือเหลือขายอยู่ประมาณสัก สองแสนสามหมื่นสี่พัน คนหน่วย นะครับก็คือก็คือล้นตลาดอยู่นะครับที่ที่รอการขายอยู่ สองแสนสามหมื่นสี่พัน คนหน่วย นะครับแล้วเป็นราคาที่ต่ำกว่าสามล้านเนี่ยนะครับทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์คอนโดเนี่ยราคาต่ำกว่าล้านที่รอขายอยู่ตอนนี้ ประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนหน่วย อันนี้คือรอขาย นะครับแต่ยังไม่มีคนซื้อว่างั้นเถอะนะครับแต่เนื่องจากราคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะราคาเนี่ยมันอาจจะสูงไปเงื่อนไขการผ่อนชำระอะไรต่างๆเนี่ยโครงการของเอกชนเนี่ยไอ้คนทำงานคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่งทำงานได้ปีสองปีเนี่ยซื้อไม่ไหวหรอกนะครับซื้อไม่ไหวหรอกเขาก็คงต้องไปเช่านะครับแต่นี้ค่าเช่าเนี่ยคอนโดเท่าที่ผมผมถามน้องๆเขาเนี่ยนะเดือนนึง อย่างธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยเช่า อยู่เนี่ยมันสี่ห้าพันแล้วอะนะครับสี่ห้าพันแล้วเนี่ยแต่นี้ถ้าไปซื้อไอ้โครงการเอกชนเนี่ยซื้อดีกว่าเช่าเนี่ยเขาก็ผ่อนไม่ไหวอยู่ดีสี่ห้าพันมันก็ยังผ่อนไม่ได้อยู่ดีถูกไหมนะครับเอาเงินสี่ห้าพันที่จะต้องเช่าคอนโดอยู่ไปไปไปผ่อนเนี่ยสี่ห้าพันมันผ่อนไม่ได้ไงของเอกชนเนี่ยนะครับแต่เอาสี่ห้าพันเนี่ยมาซื้อโครงการไอ้บ้านเพื่อไทยมันได้ไงนะครับเขาก็ตรงนี้มันมันมันก็ต้องมีผลกระทบบ้างแน่นอนครับแต่ว่าผมเชื่อว่าอย่างที่บอกอะถ้าเศรษฐกิจมันดีๆขึ้นนะผมก็ว่าคนเขาก็ต้องมีมีทางเลือกมากขึ้นมีบ้านที่สองนะครับคนบางคนอาจจะมีบ้านที่สองขึ้นนะครับอยากจะมีบ้านที่สองหรืออยากจะมีบ้านที่มันพื้นที่ใช้สอยมันใหญ่โตขึ้นอะไรต่างๆนะครับผมว่ามันมันตรงนี้มันมีผลกระทบบ้างแต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่ภาวะเศรษฐกิจนะครับเรื่องดอกเบี้ยนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันสูงนะครับแล้วกู้เอกชนเนี่ยมันไม่ผ่านกันเยอะไงนะครับเอกชนเนี่ยเขาเขาคนเขาส่วนหนึ่งเขาขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าเขาเนี่ยไปขอกู้แล้วมันกู้ไม่ผ่านนะครับกู้ไม่ผ่านนะครับก็มีปัญหาแต่ถ้าเศรษฐกิจดีดอกเบี้ยนโยบายลดลงมาหน่อยนะครับของเอกชนที่มันลดอยู่ประมาณสัก สองแสนสามหมื่น กว่าหน่วยเนี่ยที่อาจารย์โสพลแกว่าเนี่ยผมว่ามันมันมันก็จะหมดไปไม่ไม่ไม่ช้าหรอกนะครับก็เพียงแต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันมันยังไม่ดีเท่าที่ควรดอกเบี้ยมันแพงนะครับ
อืมครับแต่ว่าแต่ว่าเงื่อนไขมันดีจริงๆนะคือไม่ต้องวางเงินดาวน์แล้วก็ผ่อนเริ่มต้น
ค่ะ
สี่พัน ก็ไปเรื่อยๆคราวนี้มาถึงคำถาม เอฟ ซี เกี่ยวกับดรโสพลเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องสตางค์ไล่ไปก่อนแต่ว่าเอ่อเดี๋ยวไปฟังคลิปดรโสพลก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ให้คุณพยัคฆ์น้อยตอบคำถาม เอฟ ซี
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปชมคลิปดรโสพลค่ะ ประธานศูนย์ประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ออกมาแนะนำว่าอย่าซื้อบ้านเพื่อคนไทย บอกว่าบาปหนักเหมือนเอาสมบัติของแผ่นดินมาใช้ฟรี ช่วงนี้ไปชมคลิปก่อนค่ะ
อย่าไปซื้อบ้านเพื่อคนไทย มันบาปหนักนะครับถ้าเราไปซื้อ เช่นที่กมสิบเอ็ด หลังปตท.สวนจตุจักรเนี่ยครับ เขาจะเอาที่ดินสิบห้าไร่ ผมตีค่าไว้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน มาสร้างคอนโดแค่พันกว่าหน่วย ตกแล้วหน่วยหนึ่งประมาณล้านห้า ที่ดินตรงนั้นเนี่ยครับเราควรจะไปใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติโดยรวมไม่ใช่ไปจัดสรรให้คนแค่พันกว่าราย อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นที่ป่าเสื่อมโทรมไปจัดสรรให้กับชาวบ้านผู้ยากไร้ไม่มีที่ทำกินอันนั้นเรื่องหนึ่ง แต่ในกรุงเทพเรายังมีห้องชุดเหลืออยู่มากมายทั้งมือหนึ่งมือสอง ควรจะให้ชาวบ้านเขาช่วยกันขายของเขาเองเพื่อที่จะปลดหนี้หรือไปลงทุนไม่ใช่ไปสร้างใหม่อย่างนี้นะครับ ขืนเราไปซื้อเท่ากับเราเอาสมบัติของแผ่นดินไปใช้ ฟรีๆอย่างนี้บาปหนักนะครับอย่าไปซื้อบ้านเพื่อคนไทยนะครับ
คุณพยัคฆ์น้อยคะตามที่ทางด้านดรโสพลนะคะออกมาบอกว่าการซื้อบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยบาปหนักเหมือนเอาของแผ่นดินเนี่ยไปใช้ฟรีๆ เอฟ ซี ฝากถามคุณพยัคฆ์น้อยค่ะสรุปมันบาปไหมคะผิดศีลข้อไหนคะคุณพยัคฆ์น้อย
คือไม่มันไม่ไม่ไม่บาปขนาดนั้นหรอกนะครับต้องบอกว่าอาจารย์โสพลแกอาจจะคิดมากไปนะครับผมผมมองว่ามันไม่ได้เรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรหรอกคนไปซื้อบ้านเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยรถไฟเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยรถไฟเนี่ยเขาก็มีหนี้อยู่อยู่หลายแสนล้านนะนะครับเขามีหนี้สินนะการรถไฟเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีทรัพย์สินโดยเฉพาะหลักๆก็คือไอ้ที่ดินรถไฟเนี่ยที่มันกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศเป็นที่รกร้างว่างเปล่าหรือว่าใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ ผมใช้ประโยชน์บางแปลงเนี่ยเหมือนจะทำเลดีแต่ใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ไง นะครับผมยกตัวอย่างไอ้กมสิบเอ็ดเนี่ยที่ทำเลที่คนสนใจเนี่ย ไปดูเถอะผมขับรถเข้าออกเนี่ยบางทีผมไปปตท.ไปกระทรวงพลังงานผมเข้าทางข้างหลังเนี่ย นะครับกมสิบเอ็ดเนี่ยผมขับโอ้โหไม่รู้กี่หนแล้ว
ครับ
ผมผมว่าเป็น
มันเป็นไงครับ
คือคือผมว่าใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่เนี่ยของการรถไฟอ่ะ นะครับใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่แล้วเราจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับอ่าไม่ไม่ใช่ก่อนเศรษฐาละก่อนโน่นเลยคุณประยุทธ์ด้วยซ้ำ อี อี ซี เนี่ย พื้นที่ อี อี ซี เนี่ยแปดริ้วชลบุรีระยองเนี่ย เขาออกกฎหมายพิเศษเขาจะให้ต่างชาติเช่าถึงเก้าสิบเก้าปีอ่ะ นะครับคนที่มาลงทุนใน อี อี ซี นะ คุณเศรษฐามาเนี่ยก็อยากจะให้ซื้อขายอสังหานะครับได้ถึงเก้าสิบเก้าปี นะครับแล้วอันเนี้ยคนไทยเนี่ยเขาก็ให้สิทธิ์เก้าสิบเก้าปีแล้วแล้วแล้วมันจะได้ฟรีได้ยังไงอ่ะไม่ใช่ได้ฟรีนะ
อืม
นะครับอันเนี้ยการรถไฟเขาตั้งบริษัทลูกขึ้นมานะครับการรถไฟตั้งบริษัทลูกขึ้นมาก็คือบริษัทไอ้ไอ้ เอส อาร์ ที อะไรเนี่ย S เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะผมผมพูดไปเมื่อกี้ทีนึงแล้วเนี่ย
ครับ
เอส อาร์ ที เนี่ยคือบริษัทลูกของการรถไฟเขามาบริหารสินทรัพย์ของการรถไฟให้มันมีมูลค่าเพิ่ม คนซื้อบ้านเนี่ยไม่ได้ได้ที่ฟรีนะ คุณได้สิทธิ์อยู่อาศัยเก้าสิบเก้าปีก็เหมือนให้ต่างชาติเช่าเก้าสิบเก้าปีนั่นแหละ
ครับ
ถูกไหมไม่ได้ได้ฟรีอาจารย์โสพลแกอย่าไป พูดอย่างนั้นนะครับแกก็ห่วงว่าไอ้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะเอกชนมันเหลือล้นอยู่สองแสนกว่าหน่วยแกกลัวตรงนั้นแล้วก็มา พันกับเรื่องบาปบุญคุณโทษว่าเฮ้ยตรงนี้อย่าไปซื้อนะมันบาปเหมือนได้ฟรีมันไม่ใช่ได้ฟรีการรถไฟเขาตั้งบริษัทลูกขึ้นมาบริหารสินทรัพย์ให้มันมีมูลค่าเพิ่ม ถูกไหม อย่างกมสิบเอ็ดเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันมันใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ที่ดินรถไฟตรงเนี้ยสี่สิบห้าไร่เนี่ย นะครับ เขาก็เอามาทำตรงนี้ให้มันมีรายได้ไฟก็จะได้มีมีรายได้เพิ่มเข้ามาไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเยอะขนาดนั้นของการรถไฟถูกไหม
ครับ
ครับได้สิทธิ์ในการอยู่อาศัยเก้าสิบเก้าปีไม่ได้ได้ฟรีนะ อย่าไปคิดมากนะครับคุณได้สิทธิ์อยู่เก้าสิบเก้าปีบนที่ของการรถไฟซึ่งผมไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยไอ้ที่ตรงเนี้ย อาจจะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรก็ปล่อยรกร้างอยู่ตรงเนี้ยกมสิบเอ็ดเนี่ยไปดูเถอะบ้านพักสวัสดิการรถไฟเนี่ยผมว่ามีไม่กี่หลังหรอกแล้วมันก็เป็นบ้านเก่าๆอ่ะ นะครับเนี่ยข้างหลังปตทหลังตึกพลังไอกระทรวงพลังงานออกมาเนี่ยออกมาถนนอะไรอ่ะกำแพงเพชรหกหรือเปล่าที่จะไปหมอชิตสองอ่ะ นะครับผมว่ามันมันใช้ประโยชน์ได้ใช้มูลค่าเนี่ยไม่เต็มที่ของของศักยภาพของทำเลที่ดินตรงนี้ นะครับแล้วอย่างเนี้ยเชียงรากอย่างเงี้ยผมว่าโอ้โหเขาคงเขาคงดูแล้วเนี่ยที่รถไฟคงจะไม่ได้ทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ขึ้นมานะครับเขาก็ให้บริษัทลูกรถไฟ เข้ามาดำเนินการนะครับทำให้ทรัพย์สินเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ใช่เรื่องบาปบุญอะไรหรอกนะครับไอเอกชน ห้องชุดบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์มันจะล้นตลาดจะเรื่องหนึ่ง รัฐบาลเขาจะทำตรงนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนเหมือนบ้านอะไรสมัยคุณทักษิณทำอ่ะเอื้ออาทร นะครับคุณประยุทธ์มาก็ทำ นะครับบ้านมั่นคงอะไรก็แล้วแต่มันต่างกันแค่ให้ใครทำแค่นั้นเอง
อืม
นะครับถ้าบ้านเอื้ออาทรหรือบ้านอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาให้อะไรอ่ะการเคหะทำถูกไหม
ครับ
เขาให้การเคหะทำการเคหะเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อที่ดินมาทำซึ่งมันก็เป็นต้นทุนที่แพงขึ้น ถูกไหมรูปแบบ การเป็นเจ้าของการถือสิทธิ์เนี่ยมันก็ต่างกันเพราะการเคหะเนี่ยเขาต้องไปซื้อที่มาทำ ถูกไหมราคาเนี่ยมันอาจไม่ได้ขนาดนี้หรอก ทำเลมันก็คงไม่ได้ขนาดนี้ถูกไหม ถ้าให้การเคหะทำแต่ว่าอันเนี้ยเขาให้บริษัทลูกของการรถไฟเป็นคนทำ ในลักษณะการเช่าที่รถไฟมาทำได้สิทธิ์อยู่อาศัยเก้าสิบเก้าปีโอ้โหผมถือว่าเยอะมากนะเก้าสิบเก้าปีเนี่ย
ครับ
นะครับเยอะมากก็เหมือนให้สิทธิ์ของต่างชาติอ่ะที่เราโวยกันน่ะ นะอันเนี้ยให้สิทธิ์คนไทยเก้าสิบเก้าปีบนที่ดินการรถไฟซึ่งผมว่าไม่รู้จะใช้ประโยชน์ทำอะไรหรือเปล่าหลายทำเล นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับแปดริ้วเนี่ยเอาใกล้ๆเนี่ยอยุธยาแปดริ้วปราจีนเนี่ย เยอะแยะเลยที่รถไฟเนี่ยลพบุรีเนี่ย นะครับเขาก็คงเลือกทำเลแบบนี้ทำเลที่มันก่อกับ แนวรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่แหละ นะครับไม่ใช่เรื่องบาปบุญหรอกไปซื้อกันเถอะนะครับถ้าถ้าคุณไม่มีตังก็ซื้อเถอะใครมีตังก็ไปซื้อของเอกชน ที่มันใหญ่หน่อยทำเลมันสวย อะไรมันดีหน่อยอะไรเงี้ยก็ก็ไปว่ากันนะครับถ้าเศรษฐกิจมันดีผมผมว่าเอกชนเนี่ยเขาก็ขายได้นะครับไม่มีปัญหาหรอกครับผม
อ่ะได้วันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อ
ครับสวัสดีครับ
สตางค์แต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ค่ะ ทำไมคะ
คือวัสดุของมันเนี่ยเดี๋ยวทีมงานช่วยช่วยขึ้นรูปเกี่ยวกับเรื่องวัสดุภายในห้องหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สตางค์ลองไล่ไปหน่อยถ้าเกิดสตางค์มองไม่เห็นเนี่ยสตางค์เปิดไลน์นะครับเพราะพี่ส่งไปให้ในไลน์แล้ว
ค่ะ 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 ได้ค่ะพี่เก่ง
มันมีชักโครกไฟฟ้าด้วยนะไม่ธรรมดานะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ตามรูปนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าสำหรับอุปกรณ์การส่งมอบบ้านเพื่อคนไทยค่ะ ก็จะมีโทรทัศน์นะคะ มีโซฟาค่ะ เป็นโซฟาชุดนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทานอาหาร มีเก้าอี้ มีผ้าม่านค่ะ มีฐานเตียงนอน เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้านะคะ ซิงค์ในห้องน้ำ และที่สำคัญค่ะ ชักโครกไฟฟ้าค่ะ
เออมันน่าใช้นะ
ค่ะ <laughs> ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ อยากลองนะ
อ่ะอันนี้แสดงว่าถ้าเกิดใครได้สิทธิ์ในหิ้วกระเป๋าเนี่ยเข้าไปอยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ ก็คือพร้อมเข้าอยู่เลย แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็มีชักโครกไฟฟ้า มีตู้เย็น มีอุปกรณ์ทุกอย่าง พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ
ฟังเดี๋ยวต้องไปดูที่บางซื่อ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนะครับอ่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เห็นว่าวันก่อนพี่เก่ง พี่ทีมงานไปดูแล้ว เขาก็ไปเซอร์เวย์มาบอกว่าดีนะ น่าสนใจค่ะ ค่ะก็จบจากเรื่องโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะ
จบ อ่า